แม่งส้นตีนมากนะไอ้หา Enderman ประตูกูเจ๊งหมดเลยเห็นไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ปิดนะฮะ Cobblestone นะฮะ เฮ้ย โอเคนะเราจะ วิธีการป้องกันตัวเองนะอย่าไปจ้องหน้า Enderman นะฮะ ถ้าจ้องแล้วมันก็จะเป็นสภาพ คือมันจะ teleport ตามหาเรานะฮะ โอเคนะเราก็เตรียมตัวออกห่างจากบ้านเราก่อนนะฮะเดี๋ยวจะเป็นอันตรายนะฮะ ก่อนอื่นนะเตรียมตัวใส่ชุดแบบเมื่อกี้โอ้โหเมื่อกี้กำลังเตรียมตัวเลยอ่ะมันมาชนเลยอ่ะ มันมาชนได้ไงอ่ะเรายังไม่ทำอะไรเลยนะฮะ ใจร้ายมากนะฮะ ลงมาข้างล่างก่อนนะฮะ แล้วปิดครีเอทีฟก่อนนะฮะ แล้วก็ใส่ชุดไปเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินด้วยนะครับโอเค เมื่อกี้มันชนเรากระเด็นไปเลยอ่ะ ผมงงมากเลยนะฮะ ว่ามันชนเราได้ยังไง แล้วมันกระเด็นไปไกลมากด้วยนะฮะ ตก map เลยฮะตก map เลย <laughs> เรียกว่าตก map เลยทีเดียวเชียวนะฮะโอเค แล้วก็ทำการเตรียมดาบขึ้นมาด้วยนะฮะ ดาบธนู เพื่อป้องกันความหิวเมื่อกี้ผมหยิบไก่ออกมานี่เด้งออกไปเลยผมงงมากเลย <laughs> เด้งหยิบกำลังหยิบกำลังเสกอ่ะโอ้ยมันผลักลงตกลงไปเลยอ่ะ ป้องกันด้วย ป้องกันตัวเองนะเพื่อความปลอดภัยชีวิตทรัพย์สินแล้วก็ อย่าเพิ่มเลือดนะก็ป้องกันไฟนะ speed นะฮะ Regeneration คืออะไรวะ เอาเป็นว่าแค่นี้พอนะฮะเยอะไปก็ไม่ดีนะฮะนี่นะของที่ต้องเตรียมก็มีแค่นี้เนี่ย แล้วก็ทำการกินแม่งรอเลยนะ ไอ้เชี่ย เฮ้ย เมื่อกี้มัน Ender ตีใช่ปะวะ เฮ้ยหายหมดเลยอ่ะ อุ้ย เชี่ย มังกรตีว่ะ เดี๋ยวนะขอเปิดครีเอทีฟดูก่อนนะฮะ มังกรเปล่าวะ มึงไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ก่อนอื่นผมขอเกียนนิดนึงนะฮะ ทำลายของพวกนี้นะเป็นเชี่ยเลยนะ แม่งขอทำลายทิ้งก่อนนะฮะ เป็นเชี่ยเลยล่ะ แม่งเชี่ยนะฮะ คือที่ผมต้องทำลายก็คือไอ้พวกนี้มันเป็นตัวเพิ่มเลือดให้กับไอ้ตัวมังกรนี่นะนี่นะผมตีแล้วนะฮะ มันเป็นตัวเพิ่มเลือดให้กับไอ้มังกรนี่นะนี่นะบึ้มไปเลยนะ บึ้มสองเลยว่ะ <laughs> ขอบใจนะโอ้โหมันเสาเยอะขนาดนั้นวะน่ะโอเคนะ ตีนะให้แม่งบึ้มแล้วนะมันจะได้ไม่มีที่เพิ่มเลือดให้นะฮะ เอาละอีกทีหนึ่งแม่งมึงเป็นเหี้ยอะไรล่ะมึงเป็นอะไรล่ะ เพิ่มเลือดให้นักเหรอสัตว์ แม่งเมื่อกี้ทำกูตกใจไป 3-4 รอบนะฮะ แม่งตีเราเด้งออกมาจากบ้านเลยนะ แม่งโคตรเหี้ย นี่ จากนั้นเราจะเอาครีเอทีฟออกแล้วสู้กับมันบนนี้กันนะหรือเปล่านะ บึ้ม ปึ้ม ปึ้มโอเค หมดแล้วนะฮะอุ้ยยังมีอีกเหรอ โอ้มีอีกเหรอเนี่ยมันเยอะจังเลย โอ้ส่ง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 อะไรอะไร ถึงเวลาเราเกรียนแล้วเราจะไม่เกรียนกันนะเราก็จะลงไปข้างล่างนะฮะแล้วปิด Creative ออกนะฮะ โอเคมา มา มา มาสิ มันเป็นอะไรล่ะ มันเป็นยังไงล่ะมันเป็นมันยังไงอะมึงยังไงเนี่ย เออเอายาติดพิษดีกว่านะภาค2เลยนะ เฮ้ย ค้างแลกแลกแลก มึงลงมาดิ เก่งจริงมึงลงมาดิ กูมีพิษให้มึงอ่ะเป็นของที่ระลึกอ่ะมึงมาดิ มาดิมาเอาของที่ระลึกดิ ลงมา ไปไหนล่ะ กูมีพิษให้มึงเป็นที่ระลึกอ่ะ มึงไม่เอาเหรอ มาดิ มาดิ มาดิมาลงมานั่นแหละเออ โอ้ไอเชี่ยติดตัวเองโอ้ไอสัตว์โอ้โอ้ไอสัตว์ไอเชี่ยไอเชี่ยยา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 เชี่ยเอ้ยโอ้ยโอ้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 ยไอเชี่ยไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์โอ้ยเอ้ย โอ้ยเชี่ย แม่งป่าผิดเชี่ยเอ้ย ผิดเชี่ยเลยเหรอไปไหนล่ะ มาดิ มาดิสัตว์เอ้ย เต็มเต็ม รถเปล่าวะ มันไม่รถอ่ะ เฮ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยโดนอีกแล้ว ไม่ตั้งแต่ธนูยิงแล้วนะ เป็นเชี่ยอะไรล่ะ เป็นเชี่ยอะไรล่ะนี่ เชี่ย ข่วยวะ สุขอยู่คนเดียวมันเวิ้งว้างมากเลยไม่มีใครมาช่วยผมเลยนะเนี่ยโอ้โหแต่ว่าผมรีวิวคนเดียวนะจะข้ามมังกรที่ได้ เอ้ยไปไหนวะ มึงมาดิ ไปไหนอะ เต็มเต็ม เอ้า ไข่อ่อนพูริ พูยไข่อ่อนเอฟเอ้ย เออ เออ อะไรมาทำไม ไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะมาตรงๆเลยตรงๆเลยตรงๆลงมาดี ลงมา เฮ้ยอะไรวะ อะไรใครยิงอะไรอะ มาดิ มา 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 เชี่ยเอ้ย แม่งหลบเก่งชิบหายเลยนะโอเคมันต้องรอมันมาหานะ บุดอีกแล้วนะ เสียง Enderman นี่เริ่มเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันแล้วนะ เต็มเต็ม จัดหัวยัดหัวยัดหัวยัดหัว ยัดหัว ยัดหัว เลยระยะใกล้ต้องลองดาบดูดีกว่านะฮะ strength นะ เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้วสัตว์อะไร strength วะ strength อันแรกเยี่ยม เพิ่มวิ่งหน่อย มา มึงอะไรล่ะ มาดิ ลงมา ไม่ เชี่ยเลยดิ สัตว์ เต็มที่นะโดนเต็มเต็มนะ เชี่ยเอ้ย ตีคนเดียวนะ พ่วง มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาเต็มเต็มหัวเลยปากเข้าหัวเลยเยี่ยม <laughs> ไม่ได้แดกผมหรอกครับมาดิไปไหนแล้ววะ Enderman มันไม่ทำอะไรเลยนะฮะ เพราะเราไม่ทำอะไรมันก่อนนะฮะแต่มังกรนี่เราต้องทำเพราะว่าเอาเลเวลนะฮะมึงตีไม่โดนเป็นเหี้ยอะไร มึงเดินชนกูมากี่รอบแล้ว ฮะ มึงกวนตีนนะเหรอมึงลงมา มึงลงมามึงลงมาไอสัตว์มึงลงมา Enderman นะวิธีการไม่ให้มันโจมตีเราก็คืออย่าไปมองหน้ามันนะมันจะได้ไม่ tele โอ๊ยเชี่ยแหละมันจะได้ไม่ teleport เรานะไม่ teleport หาเราแล้วก็ตีเรานะฮะ ลงมาดิวะ ไอ้เหี้ย เพิ่มเลือดก่อนเฮ้ยไม่ใช่ นี่ยาป้องกันไฟอันนี้ยาเพิ่มเลือดนะฮะ ไปไหนแล้ว มาไปไหนแล้ว strength เฮ้ยจ้องหน้ามันนะจ้องหน้า Enderman นะ เนาะกูวิ่ง speed ละ แม่ง ที่หลบชิบหายเลย ไปไหนล่ะ กูวิ่งไล่อุ้ยเชี่ยเท Enderman นะมันไม่ตีเรานะ เรามาทำอะไรมันก่อนมันไม่ตีเรานะเราอย่าไปสะกิดมันนะ เดี๋ยววะ ไปไหนแล้ววะ Enderman โคตรใจดี ไม่ไหวแล้วนะผมจะเปิดครีเอทีฟฆ่าแม่งเลย อะไร ไปไหนล่ะ บินแข่งกูไหมล่ะมา มาสิ เก่งจริงอย่าหนีดิ Enderman ไอ้มังกร Ender ไปไหน มึงจะไปไหน มึงจะไปไหนเหี้ยมึงจะไปไหน มึงจะไปไหน มึงจะไป ไหน ไปไหน ไอสัตว์กูถามไม่ตอบยิงไอ้เหี้ยมึงเป็นอะไรฮะมึงเป็นอะไรมึงเป็นยังไงมึงเป็นยังไงอะมึงเป็นยังไงมึงยังไงมึงยังไงอะ เออ โดนปะวะ ไอ้เหี้ย ยาแม่งหล่นลงไป เอ้า เออนี่แหละโดนละ เข้ามา นี่แหละเต็มเต็มมา ใส่วิ่งแล้วครับผม ไปเก่งเหรอสัตว์เอ้ยมึงไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะไปไหนล่ะไปไหนล่ะ ลงมา บินไปบินไปบินไปเก่งบินไปบินไปบินไปมึงบินไปบินไปอีเหี้ยเอ้ยมืดแม่ แม่งหลบเก่งนะโอ้ย มาดิ มา อุ้ย หมันไส้นะ ปิดเกียร์ทีฟก่อน เพื่อความปลอดภัยเอ้ยเพื่อเราจะได้ไม่เกลียดนะเพราะเรามันไส้แค่นั้นนะแล้วก็รอมันสังหารมันของจริง รอวิชาติเชี่ย แล้วก็จะรอมันลงมานี่คืออะไรวะ weakness อ๋ออึด พิษยาพิษยานะฮะ พิษยานะ โอเคป้องกันดาบตีแรงวิ่งเร็วป้องกันไฟมา ตีกูไม่เข้าหรอกไอ้ควายกินไก่ก่อน หิวนะฮะ ทุกกระดาษจะไม่พังด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวพอผมใช้โหมดครีเอทีฟหรือเปล่า เอ้ย เจอ skill 62หน่อยไหมเวิร์กจักรวาล กด มา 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 มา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 ใครทักอะไรวะ เอ้ยไปไหนเล่า ไปไหน เอ้า ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ เอ้า ไปไหนแล้วเออ เฮ้ยจะตายแล้วอีกนิดเดียวจะตายแล้วอุ้ย ลงมา แม่งเอ้ยแหลกอีกแล้วอะไรวะแหลกโอ้ยแหลก เชี่ยโอ้ยผิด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 โอ้ยผิดเชี่ยผิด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 ใส่ผิดโอ้ยใส่ผิดไอ้เชี่ยใส่ผิดโอ้ยโอ้ยโอ้ยเพิ่มเลือดโอ้ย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 ใส่ผิดไอ้เชี่ยมึงเป็นเชี่ยอะไรมึงให้กูใจใส่ยาผิดเหรอไอ้เชี่ยไปไหนไรสัตว์มึงไปไหนละไอ้เชี่ยไปไหนละไอ้เลว ไปไหนละอีหาลากอีหาลาก แม่ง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 สัตว์เอ้ย แม่งจะกูจะใส่วิ่งแม่งไปใส่ยาพิษไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้ควยไอ้ส้นตีนหมาไอ้เหี้ยกระทะไม่ได้ล้างไอ้เหี้ยส้มตันไอ้เชี่ยงเป็นเหี้ยอะไรอีกนิดเดียวมึงก็ตายแล้วมึงยังจะอยู่อีกเหรอเฮ้อเฮ้อ อย่าหวังเลยว่ามึงจะอยู่ <laughs> ผมบ้าไปแล้วนะ มึงลงมาดิมึงมาเจอกันตัวตัว มึงลงมา ใครทักอะไรเนี่ย ใครทักอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อ๋อเรื่องของเขานะเราก็อย่าไปยุ่งเอ้ย มาดิวะ ลงมา ลงมา อยู่เลยปะวะ วิกเน็ตกับสเตนระดับ2ไปไหนแล้วอ้าวไปไหนแล้วโอ้ยมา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  มา มา อีเหี้ย แม่ง หนีเอาแต่หนีตอนนี้แม่งหนีเพราะว่าแม่งเลือดน้อยแล้วนะ แม่งจะตายแล้วเอ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วบึ้มแล้วมึง <laughs> อย่าหวังเลยว่ามึงจะอยู่ได้นาน <laughs> แล้ว ดีอย่างหนึ่งนะไอการตี การตี Ender มังกรนะในการ drop เวลนะ ในการตี1ตัวนะเราจะได้เวล ทั้งหมด130กว่าเวลได้นะฮะถ้ารวบรวมเวลทุกเวลแล้วนะฮะ ก็คือการมาเก็บเวลนั่นแหละฮะให้แบบได้สูงๆเลยนะ ก็คือการมาเก็บเวลที่นี่นะฮะที่ Ender Dragon นะก็คือ ได้เวลมารวมๆก็ประมาณ130กว่าแต่ทำไมนี่กูได้110กว่าวะ อะไรวะเนี่ยทำไมมันได้แค่นี้วะผิดพลาดทางเทคนิคหรือเปล่า ดูว่ามันอยู่บนนี้วะ เฮ้ยมันไม่เวลมันได้น้อยจังวะ เดี๋ยวดิไม่มีครบเหรอ มันก็หมดแล้วนะ หมดแล้วทำไมมันดีน้อยจัง หรือว่าเพราะเราคิว อ้อไม่ใช่แล้วนะมันก็ยังไม่ครบอยู่ดี เอาเป็นว่าแค่นี้ก็พอใจแล้วนะโอเค เดินรอบๆดูก่อนนะเผื่อมันมีเลเวลตกค้างอยู่รอบๆนะ มีไหม ปิ้ง1 10โอ้ นี่ก็คือฉากจบ มังกร Ender